ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 กองกำลังบูรพา โดยกองทัพภาคที่ 1 รายงานภารกิจปกป้องอธิปไตยในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาวันที่ 14 มีการรบปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่ใน 3 พื้นที่คือบ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา บ้านหนองยาแก้ว และบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง ล่าสุดกองทัพภาคที่ 1 ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว สิบเอกกัมปนาททองแสง สังกัดกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 21 รักษาพระองค์ เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เมื่อ 22 ธันวาคม 2568 กองทัพภาคที่ 1 ขอเชิดชูเกียรติในความเสียสละทำหน้าที่ชายชาติทหารปกป้องแผ่นดินด้วยชีวิต ทั้งนี้จะดูแลจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ และดูแลสิทธิต่างๆให้กับครอบครัวอย่างครบถ้วนต่อไป